อันนี้
บรรยายดิ
มันจะวนครับคือ มันจะวนมาก่อนดูก่อนครับจะวนมา
ดังๆ จุดนี้คือจุดที่หน้าร้านที่เกิดเหตุ
จุดหน้าร้านที่เกิดเหตุเขาจะวนมาดูก่อน
อ่า นี่ภาพก่อนเกิดเหตุใช่ไหม
เนี่ยครับวนมาดูก่อน แล้วก็ อีกประมาณแล้วก็จะวนกลับมายิงที่ร้านประมาณห้านัดครับเข้าร้าน ก่อนที่ตำรวจจะมาดูที่เกิดเหตุ
ครั้งแรกยิงใส่เข้าไปคนแรกยิงห้านัดอีกคนหนึ่งยิงหนึ่งนัด
เนี่ย ครับ
ดู
ยิงแล้วครับ
ยิงแล้ว
ครับยิง
คันเมื่อกี้ผ่านไปเมื่อกี้ยิง
อ่า นี่ยิงแล้วนะ
เริ่มออกมา
เมื่อมียิงเข้าไปในร้านเด็กที่อยู่ในร้านเล่นเกมก็ทยอยออกมา
อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่โดนยิงรถคันสีแดง
คัน จอดอยู่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าร้านคือ
ดับสัญญา
ดาบสัญญาเข้ามาสอบถามว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนไหมใครยิง
คน
ครับ
ใครอะไรก็สอบถามเด็กที่ทยอยออกมาจากร้านเกมเนี้ย
อีกคันก็ตำรวจ
ตำรวจทั้งหมด
อีกคันออกมาก็ตำรวจ
อีกคันหนึ่งก็ตำรวจที่ร่วม ตรวจอยู่บริเวณนั้นด้วยเข้ามา สังเกตการมาว่ามันมีเหตุอะไรได้ยินเสียงปืน
เนี่ย
เด็กในร้านก็แตกตื่นออกมาขณะนั้นคนยิงก็ไปแล้ววกกลับมาอีกที
อันนี้ เด็กก็จะชี้เนี่ยเห็นว่ามันกลับมาแล้วชี้ให้ตำรวจดูเขาไม่คิดว่ามันจะยิงอีกรอบ
อ่าอ่า เอากลับมา ที่อ๋อไอ้คนนี้คนนี้กลับมาแล้ว
เขาไม่คิดว่ามันจะยิงอีกรอบ
อ่า
เขาก็ขี่กลับ
ระหว่างนั้นก็ยิงมาอี
เออเนี่ยยิง
แล้วก็ยิง
กรอบหนึ่ง
เออ
อีกรอบอีกสองนัด
ทีนี้ผ่านไปเนี่ย
แต่คราวนี้เราเร็ว
ยิงใส่เข้ามาทางกลุ่มตำรวจ
อันเนี้ย
บรรยาย
มันจะวนมาครับคือ มันจะวนมาก่อนดูก่อนครับจะวนมา
ดังๆ จุดนี้คือจุดที่หน้าร้านที่เกิดเหตุ
จุดหน้าร้านที่เกิดเหตุเขาจะวนมาดูก่อน
อ่า นี่ภาพก่อนเกิดเหตุใช่ไหม
เนี่ยครับวนมาดูก่อน แล้วก็ อีกประมาณแล้วก็จะวนกลับมายิงที่ร้านประมาณห้านัดครับเข้าร้าน ก่อนที่ตำรวจจะมาดูที่เกิดเหตุ
ครั้งแรกยิงใส่เข้าไปคนแรกยิงห้านัดอีกคนหนึ่งยิงหนึ่งนัด
ครับ
ไอ้ไอ้ลูกโม่ยิงห้านัดลูกซองยิงหนึ่งนัดแล้วก็ไป ยิงหรือยัง
เนี่ยครับ เนี่ย ครับ
ดู
ยิงนะยิง
ยิงแล้วครับ
ยิงแล้ว
รถคันเมื่อกี้
คันเมื่อกี้ผ่านไปเมื่อกี้ยิง
อ่า นี่ยิงแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวตำรวจจะมา
ที่บอกว่า แยกอยู่ ได้ไหมบอกได้ครับ
ที่ออกมาจากในร้านอ่ะ
ครับแล้วก็แล้วก็เด็กในร้านก็ออกมาแล้วครับเริ่มออกมา
นี่นี่ เมื่อมียิงเข้าไปในร้านเด็กที่อยู่ในร้านเล่นเกมก็ทยอยออกมา
อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่โดนยิงครับรถคันสีแดง
คันจอดอยู่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าร้านคือ
ดับสัญญาเออคนละ
ดาบสัญญาเข้ามาสอบถามว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนไหมใครยิงใครอะไรก็สอบถามเด็กที่ทยอยออกมาจา
ครับ
อ่าอีกคันก็ตำรวจ
กร้านเกมเนี้ย
ตำรวจทั้งหมด
อีกอีกคันลงมาก็ตำรวจ
อีกคันหนึ่งก็ตำรวจที่ร่วม ตรวจอยู่บริเวณนั้นด้วยเข้ามา สังเกตการมาว่ามันมีเหตุอะไรได้ยินเสียงปืน
เนี่ย
เด็กในร้านก็แตกตื่นออกมาขณะนั้นคนยิงก็ไปแล้ววกกลับมาอีกที
เด็กก็จะชี้เนี่ยเห็นว่ามันกลับมาแล้วชี้ให้ตำรวจดูเขาไม่คิดว่ามันจะยิงอีกรอบ
อ่า ครับกลับมา ที่อ๋อไอ้คนนี้คนนี้กลับมาแล้ว
เขาไม่คิดว่ามันจะยิงอีกรอบ
อ่า
เขาก็ขี่กลับมาแล้วก็
ระหว่างนั้นก็ยิงมาอีกรอบ
เออยิง
แล้วก็ยิง
หนึ่ง
เออ
อีกรอบ
ที่ผ่านไปเนี่ย
อีกสองนัด
ไอ้คันวิ่งเร็วๆอ่ะ
ยิงใส่เข้ามาทางกลุ่มตำรวจเดี๋ยวนี้โดนแล้ว
ครับแล้วก็จบ
ครับ นะครับ